ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะฮะวันนี้นะครับทางทีมงานของผมนะครับขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกท่านนี้นะครับที่ให้เกียรติทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้นำรถ Honda CRV เจ้าตัว Gen ห้า ได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ทำการออกแบบติดตั้งเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมขั้นตอนและเทคนิคการสร้างมิติและวิธีเสียงในรถ Honda CRV เจ้าตัว Gen ห้า นะฮะตามมาชมด้านในกันเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งแผ่น damp บริเวณที่แผงประตูและเปลี่ยนลำโพง MidRange ใหม่นะครับให้กับรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายนะฮะก็ได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมเบื้องหลังนะครับก่อนติดตั้งแผ่น damp และเปลี่ยนลำโพง MidRange ในรถ Honda CRV เจ้าตัว Gen ห้า แล้วทำไมทางทีมงานของผมนะถึงเน้นนะฮะในการ damp บริเวณที่แผงประตูนะครับผมจะอธิบายเพื่อสมาชิกเข้าใจไปพร้อมๆผมนะครับตามมาชมเบื้องหลังเลยนะครับลำดับแรกนะครับตรงนี้เป็นประตูหน้านะฮะที่อยู่ด้านซ้ายมือผมนะครับทางทีมงานของผมนะครับได้ทำการถอดแผงประตูออกมาและเพื่อสมาชิกจะเห็นโครงสร้างเลยนะครับตรงนี้แหละครับคือสิ่งสำคัญนะครับนี่นะฮะมีการสั่นสะเทือนค่อนข้างสูงค่า rejection นะครับผมบอกเลยว่ามีมากทีเดียวนะฮะอ่าเรามาดูกันนะครับผมดึงให้เพื่อนสมาชิกเห็นกันเลยนะฮะ นี่เลยนะครับ เห็นนะครับเป็นพลาสติกบางๆ เสียงสะท้อนตรงนี้นะครับเราไม่ต้องการนะครับเป้าหมายจริงๆนะครับผมอยากให้เจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่ให้เขาทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นให้เสียง mid bass ที่ดี นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะหลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ และเพิ่งได้ทำการติดตั้งแผ่น damp และเปลี่ยนเจ้าลำโพง MidRange ใหม่นะครับผมจะมาถ่ายเพื่อสมาชิกดูช่วงหน้ากันเลยนะครับตามมาชมกันเลยนะฮะขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อสมาชิกมาชมขั้นตอนและเทคนิคนะฮะในการติดตั้งแผ่น damp และติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange นะครับผมให้รถ Honda CRV เจ้าตัว Gen ห้า เราติดตั้งยังไงนะฮะถึงได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกผมบอกเลยว่าอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็นบริเวณนะครับ บานประตูหน้าในรถ Honda CRV เจ้าตัว Gen ห้า นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเราเลือกแผ่น damp นะฮะของยี่ห้อ Calibrate นะครับซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับยืดหยุ่นตัวได้ดีและที่สำคัญนะฮะเพื่อสมาชิกทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะฮะได้ทำการ damp เพื่อสมาชิกจะสังเกตนะฮะหลายๆรีวิวก็ดีนะครับถ้าย้อนกลับไปดูนะเพื่อสมาชิกจะเห็นนะครับว่าทางทีมงานของผมนะฮะได้ทำการรีดแผ่นและขึ้นลายตามโครงสร้างนะฮะเห็นไหมครับแสดงว่าเจ้าแผ่น damp นะฮะกับโครงสร้างเขายึดเกาะกันได้ดีนะครับเห็นไหมครับการทำงานของเขาความยืดหยุ่นตัวค่อนข้างสูงเห็นไหมฮะ และทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการสร้าง enforcement บริเวณทั่วแผ่น เพื่อให้เจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างเขายึดเกาะกันได้ดีนะครับ ส่วนที่สองนะฮะผมจะมาพูดถึงเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่กันบ้างนะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นนะฮะ ก่อนติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการนะฮะสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เหมาะสมนะฮะในรถ Honda CRV เจ้าตัว Gen ห้า ตรงนี้นะครับ มีความสำคัญมากทีเดียวนะฮะเพื่อลดค่า Incident นะฮะ ถามว่านะค่า Incident คืออะไรผมอธิบายอย่างนี้นะครับเพื่อสมาชิกจะได้เข้าใจไปพร้อมๆผมนะทุกอย่างมีความสำคัญละเอียดละเอียดอ่อนทีเดียวค่า Incident คือเสียงที่ตกกระทบนะฮะบริเวณเราปิดประตูเข้าไปใช่ไหมเสียงที่ตกกระทบบริเวณคอนโซลหรือเบาะก็ดี ตรงนี้คือสิ่งสำคัญนะครับที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ เราเอาใจใส่นะครับและติดตั้งนะฮะเจ้าลำโพง MidRange นะครับเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะฮะนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็น Extra Link ทางทีมงานของผมนะฮะเราได้นำเทคนิคในการติดตั้ง Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ Extra Link นะฮะก็มีความหมายนะครับมีความสำคัญไม่น้อยกว่าเจ้าตัว spacer นะครับเพื่อลดความสูญเสียของเสียงหลังจากที่เราได้ประกอบแผงประตูเข้าไปนะฮะส่วน tweeter นะครับอยู่ในตำแหน่งเดิมบริเวณ top นะฮะนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter เข้าไปในตำแหน่งเดิมนะฮะสวยทีเดียว นะครับอ่านะครับ บริเวณนะครับแผงประตูหน้านะครับ ตรงนี้นะครับคือขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp นะฮะและเปลี่ยนลำโพง MidRange ชุดใหม่ นะครับ จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับจะทำการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ในรถ Honda CRV เจ้าตัว Gen ห้า นะครับก่อนติดตั้งนะฮะเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ทางทีมงานของผมนะฮะได้ทำการปูพื้นฐานไว้บริเวณรอบๆหลุมนะฮะโดยการ damp เราเลือกแผ่น damp ของยี่ห้อแคลิเบสซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับและทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยม เพื่อสมาชิกเห็นไหมครับที่ขึ้นลายนะครับตามโครงสร้างต่างๆ แสดงว่านะครับเจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างเขายึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศ นะครับสามารถนะฮะตรงนี้ผมบอกเลยเสียงสะท้อนนี่ไม่มีนะครับการทำงานนะครับกับเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ทำงานเต็มที่ทีเดียวนะครับในการ damp ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะฮะได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ให้กับรถหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ค่ายนะฮะก็ได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับในรถ Honda CRV ฮะเจ้าตัว Gen ห้า นะครับได้ทางทีมงานของผมได้ทำการติดตั้งตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมขั้นตอนการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ตามมาชมนะฮะเพื่อนสมาชิกครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ลงไป นะครับวันนี้นะฮะลูกค้าเจาะจงนะฮะของย่อแคลิเบตนะครับเป็นตู้เว้นนะฮะหรือว่า port เปิดนะครับที่ให้ ดี บี ที่สูงสุดทีเดียว หน้าดอกที่ สิบ นิ้วนะครับกำลังวัตต์นะครับเพื่อสมาชิกนะฮะผมจัดให้ไปเหลือๆเลยสามร้อยวัตต์นะฮะตัวนี้นะครับเบสที่แน่นๆนุ่มๆนะขาล็อกพลาดไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการไวสายนะฮะเดินสายเข้าบทหมู่จัดเป็นระเบียบทีเดียวในรถ Honda CRV การติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิกนะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบพลังเบสกันเลยนะครับเบสที่แน่นๆนุ่มๆนะฮะภายในผู้โดยสารนะครับตามมาฟังเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งนะฮะระบบเครื่องเสียงหรือด้วยการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงให้กับรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายก็ดีนะครับขั้นตอนต่อไปที่ผมจะมาพูดถึงนะฮะที่เรามองข้ามไม่ได้นะฮะกับเจ้าตัวแผงฟิวส์นะครับรถแต่ละรุ่นนะครับแต่ละค่ายนะครับบริเวณห้องเครื่องนะตรงนี้นะครับแตกต่างกันไปในการวางนะครับเจ้าตัวแผงฟิวส์นะครับอย่างเช่นวันนี้นะฮะในรถ Honda CRV เจ้าตัว Gen ห้านะครับตำแหน่งการติดตั้งเจ้าตัวแผงฟิวส์นะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมทีเดียวนี่ครับบริเวณห้องเครื่องนะครับเพื่อนสมาชิกครับตำแหน่งนี้นะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับก่อนติดตั้งเจ้าตัวแผงฟิวส์นะครับทางทีมงานของผมได้ทำการสร้างเพจขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อมารองรับเจ้าตัวแผงฟิวส์นะฮะยึดอย่างแน่นหนาไม่สั่นคลอนนะครับเพื่อนสมาชิกสังเกตไหมครับว่าทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ พฤกษ์นะครับและเอาใจใส่นะครับในการเดินสายแบตนะครับเข้าเป็นหมวดหมู่นะครับจัดระเบียบสวยทีเดียวนะฮะ ตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะฮะเพื่อในการ maintenance หรือว่า service บริเวณห้องเครื่องก็ดีนะฮะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เพื่อนสมาชิกครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะฮะเราได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ เป็นชุดเล็กๆนะฮะฟังสบายๆนะครับโดยการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังนะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับและเสริมด้วยเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับเมื่อช่วงที่แล้วนะครับผมพาเพื่อนสมาชิกมาชมนะครับมาถ่ายทอดเทคนิคนะครับการติดตั้งยังไงนะฮะถึงได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อช่วงที่แล้วการถ่ายทอดว่าจะเป็นแผ่น damp นะครับผมหรือว่าเจ้าลำโพง MidRange นะครับเห็นไหมครับว่าแผ่น damp ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับชุดหน้ากับชุดหลังนะครับทางทีมงานของผมเราได้มีเทคนิคในการสร้าง enforcement บริเวณทั่วแผ่นเพื่อให้เจ้าแผ่น damp นะฮะกับโครงสร้างนะครับให้เขายึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศทีเดียวนะครับและลดค่า reflection นะครับเสียงที่สะท้อนนะครับได้อย่างมากทีเดียวนะครับการสั่นสะเทือนก็ได้มากทีเดียวนะครับเห็นไหมครับเราติดตั้งนะครับเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่การทำงานของเขามีประสิทธิภาพมากขึ้นให้เสียง mid bass ที่ดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะผมจะมาพูดถึงนะฮะขอย้อนนิดนึงนะเจ้าลำโพง MidRange นะฮะชุดหน้ากับชุดหลังก่อนติดตั้งนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเราได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นและเสริมมาด้วยนะครับเจ้าตัว Extra Link ตรงนี้นะครับก็มีความสำคัญไม่น้อยกว่าเจ้าตัว spacer ทีเดียวนะครับอ่านะครับต่อไปนะฮะผมจะมาพูดถึงเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะฮะในรถ Honda CRV เจ้าตัว Gen ห้า นะครับก่อนติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ทางทีมงานของผมนะฮะเราได้ทำการปูพื้นฐานไว้นะฮะโดยใช้แผ่น damp นะครับอ่า damp บริเวณรอบๆหลุมนะครับเพื่อลดเสียงสะท้อนนะฮะได้มากทีเดียวนะครับการทำงานของตู้ไม่ต้องกลัวเบสแน่นๆนุ่มๆนะครับวันนี้นะฮะลูกค้าเจาะจงนะครับเป็น sub ที่หลุมยางอะไหล่ของยี่ห้อ Calibrate นะครับเป็นตู้เว้นหรือว่า port เปิดที่ให้ ดี บี นี้สูงสุดกำลังวัตต์นะครับสามร้อยวัตต์จัดไปเลยนะฮะเพื่อสมาชิกเบสที่ได้ผมบอกเลยนะครับนุ่มๆแน่นๆไม่ทับเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังแน่นอนนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาทดสอบมิติและวิธีของผมนะครับตามมาฟังกันเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกสังเกตการทำงานนะฮะเจ้าลำโพง MidRange นะครับเบสที่ได้นะครับรายละเอียดครบถ้วนทีเดียวนะครับ อ่าฮะเสียงใสๆนะฮะ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mm-hmm. Mm-hmm.
เมื่อสักครู่นี้นะฮะผมและเพื่อนสมาชิกเราได้มาทดสอบมิติและวิธีเสียงในรถ Honda CRV เจ้าตัว Gen ห้า กันแล้วใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่าการทำงานเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังนะครับเขาทำงานแบบสบายๆเต็มที่แม้จะมีเบสหนักๆนะฮะเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับเบสที่ลอยมา ภายในผู้โดยสารเห็นไหมครับว่าลำโพง MidRange การทำงานปกตินะครับ เบสไม่กบเลยนะฮะรายละเอียดเสียงครบถ้วนทีเดียวนะครับผ่อนคลายนะฮะแต่แนวขาล็อกผมบอกเลยว่าต้องนี่เลยนะครับ Sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับสนใจนะครับขั้นตอนและเทคนิคที่แฝงไปด้วยนะครับมิติแปลกๆใหม่ๆนะครับอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์จะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้กับท่านนะครับช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ